สมัยเมื่อ หกสิบเจ็ดสิบ ปีผ่านมาแล้ว ตั้งแต่คุณยายชมที่เล่าเรื่องนี้ให้คุณสัญญาฟังตอนนั้นคุณยายชมยังเด็กมาก แกไปที่โคราชมีต้นไม้ป่าไม้เต็มไปหมดป่าดงเขียวครึ้มเลย บ้านเมืองยังไม่เจริญครั้งนั้นราคาข้าวของก็ยังไม่แพงเหมือนปัจจุบัน เงินสตังค์หนึ่งก็ยังซื้อของได้คุณยายบอกว่ามีเงินบาทหนึ่งกินก๋วยเตี๋ยวได้ตั้งสามสิบชาม น่าเห็นไหมครับพกเงินแค่บาทเดียวเลี้ยงเพื่อนได้เป็นขโยงเลยไม่น่าเชื่อเลย แกยืนยันว่ามันเป็นความจริง แกเล่าว่าอึ่งอ่างเนี่ยเป็นอาหารอันโอชะอย่างหนึ่งของคนแถวนั้น ทำกินได้ตั้งหลายอย่างแต่อย่างหนึ่งที่แกรู้ก็คือเสียบไม้ย่างไฟครับ เช้าวันนั้นแกติดสอยห้อยตามแม่ไป ทำให้แกไปเห็นอะไรอย่างหนึ่งที่แกจำได้จนชั่วชีวิตไม่เคยลืม แล้วก็เล่าให้ใครต่อใครฟังมานับไม่ถ้วนแล้ว นั่นก็คือเช้าวันนั้นเป็นวันที่เมื่อช่วงตอนกลางคืนเนี่ยฝนมันเพิ่งจะตก ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำไปหมด แล้วก็มีคนไปหาซื้ออึ่งกัน แกเดินเข้าไปที่บ้านคนรู้จักกับแม่เขากำลังช่วยกันทำอะไรอย่างหนึ่งทีแรกก็ไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร ไปชะโงกดูก็เลยเห็น ก็เห็นว่าพวกเขากำลังช่วยกันยกตะข้อง มีอะไรอยู่ในนั้นหนักอึ้งเลย เขาเทสิ่งที่อยู่ข้างในลงไปในถังใหญ่ๆแกก็เห็นว่าสิ่งที่เขาเทในถังเนี่ย มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดิ้นได้กระโดดได้นั่นก็คืออึ่งตัวงามนั่นเนี่ยยัวเยียเต็มไปหมด เขาเทกันลงไปหลายตะข้องด้วยกันแกคิดว่ามันน่าจะหลายร้อยตัว พวกมันก็ปีนป่ายตะกายกันจะออกจากถังแต่ไม่มีทางจะทำได้อย่างที่มันต้องการหรอก เขาก็ตักน้ำเทลงไปในถังแล้วก็ตามด้วยเกลือเม็ดเทพรวดลงไป เกลือก็เริ่มละลายเขาก็หยิบไม้คนไปคนมาในถัง คนอยู่พักหนึ่งก็หยุดทำปรากฏว่าอึ่งทั้งหลายแหล่ พากันดิ้นรนกระเสือกกระสนอยู่ไปมา ที่สำคัญพวกมันพากันใช้ขาหน้าสองขานั่นแหละเช็ดปาดหน้าตาอยู่ไปมา มันคงจะแสบตาเพราะว่าน้ำเกลือเข้าไป ท่าทางมันเหมือนกำลังร้องไห้กันอย่างหนัก แล้วก็มีบางตัวนอนหงายท้องแล้วขาทั้งสี่ก็เหยียดออกมันคงจะตายแล้ว ตายแบบที่เขาเรียกว่าตายเหมือนเขียดที่เหยียดขาตายอย่างนั้นแหละ แกเห็นอย่างนั้นก็เลยตะโกนเรียกแม่เสียงดังลั่นให้มาดูแม่ก็มา พอแม่เห็นแม่แกก็รีบบอกให้เอาเอามันออกเถอะเอามันออกจากน้ำเร็วๆจะซื้อเองอยากจะได้มันเป็นๆจะเอาไปบ้าน แต่แม่ไม่ได้บอกว่าจะเอาไปทำอะไร พอได้ยินว่าจะซื้อพวกเขาก็ช่วยกันตักอึ่งออก โดยใช้สวิงช้อนตักออกใส่ในถังน้ำอีกถังหนึ่งเปลี่ยนน้ำใหม่หลายหนจนเกลือหรือว่าน้ำเกลือนี่หมดจากตัวอึ่ง พวกมันก็หายแสบตาว่ายน้ำกันได้แล้ว แต่ก็เห็นว่ามีบางตัวหลายตัวทีเดียวละที่ตายเขาก็หยิบออกไป แม่ของแกก็จ่ายเงินให้เขาไปแล้วก็นำอึ่งทั้งหมดไปปล่อยในสระน้ำที่วัด ช่วยชีวิตอึ่งไว้คราวนั้นจำนวนมากมายทีเดียว ยายชมไม่เคยลืมการกระทำของแม่แกเลย ด้วยเหตุอย่างนี้ทำให้แกเป็นคนใจบุญสุนทานละเว้นการทำบาปทำกรรมมาโดยตลอด ผลบุญที่แม่ของแกได้ทำได้ส่งผลให้แม่แกนี่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไร เป็นคนสุขภาพดีมาโดยตลอด แม่ของแกเป็นคนใจบุญสุนทานมาตั้งแต่อายุน้อยๆถือศีลไม่กินข้าวเย็นในวันพระ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับใครใจเย็นเป็นน้ำยิ้มแย้มอยู่เสมอ นอกจากช่วยอึ่งเป็นร้อยๆตัวก็ยังช่วยคนตกทุกข์ได้ยากอีกหลายคน ชาวบ้านบางคนเขาก็หมั่นไส้อ่า พูดว่า แกล้งทำเป็นคนใจบุญอยากจะให้คนชมอยากจะให้คนเห็นว่าเป็นคนดี แต่ว่ายายชมแกยืนยันได้ว่าแม่แกไม่ได้ทำบุญเอาหน้าอย่างแน่นอนแกรู้จักแม่ของแกเป็นอย่างดี ผลบุญต่างๆทำให้แม่ของแกอายุยืนมากมีชีวิตอยู่อย่างยาวนาน เก้าสิบแปดปีถึงได้สิ้นบุญ แล้วก็จากไปโดยไม่ได้ทรมานอะไร นอนหลับแล้วก็หมดลมหายใจไปเฉยๆในมุ้งที่นอนอยู่ทุกวัน แล้วก็เหมือนว่านอนหลับอย่างสุขสบายไปตลอดกาล แต่ตรงกันข้ามกับครอบครัวที่ขายอึ่งมา อ่ายายชมได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับครอบครัวนี้เพิ่มมากขึ้น ว่าคนที่มีบทบาทมาก ในบ้านขายอึ่งเนี่ยจะเป็นพ่อบ้านชื่อในบัว ในบัวคนนี้ชอบทางเป็นพรานล่าสัตว์ ไม่ต้องถามเลยว่าเขาฆ่าตัวอะไรไปบ้างมันหลายชนิดมากมายนักหนา ฆ่าเอามาเป็นอาหารบ้างเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ ขายแลกเปลี่ยนของอื่นกับเพื่อนบ้านอีกด้วย ครอบครัวนี้ลูกดกมีทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างปะปนกันไป ในบัวเนี่ยเมียเขาดีเชื่อฟังผัวไม่ค่อยมีปากมีเสียง ผัวสั่งยังไงก็ทำอย่างนั้นไม่ว่าเรื่องย่างอึ่งเอาไว้กินหรืออะไรก็แล้วแต่ ในบัวเป็นคนชอบออกคำสั่งแล้วก็ใจคอดุร้ายแถมพูดไม่เข้าหูคน พูดจาไม่ค่อยดีขวางหูชาวบ้านเขา นิสัยแบบนี้อย่าหวังเลยว่าเพื่อนบ้านจะชอบเขาน้อยคนนักที่จะคบค้าสมาคมเป็นเพื่อนสนิทสนมด้วย ส่วนใหญ่ก็แค่พูดจากันแบบผิวเผินเท่านั้นแหละ ลูกๆเนี่ยกลัวเขากันทุกคนตวาดคำเดียวเนี่ยกลัวหงอกันไปหมด ตั้งแต่พวกเขาเด็กๆมาแล้วเขาก็รู้ดีว่าพ่อเป็นคนยังไง วันหนึ่งปรากฏว่านายบัวไปฆ่าคนตายมีเรื่องกันหน่อยเดียวพูดผิดหูกันเถียงกัน แต่เพราะความเมาแล้วก็เป็นคนไม่ยอมใคร อีกทั้งขี้โมโหหุนหันเอาปืนไปยิงฝ่ายโน้นตาย ตำรวจก็ตามจับก็หนีกระเซาะกระเซิงไปหลายเดือน แต่ในที่สุดก็ย้อนกลับมาบ้านก็โดนรวบตัวนำไปดำเนินคดี ผลออกมาก็คือติดตารางกว่าจะได้ออกมาเป็นอิสระอีกทีก็หลายปี พอออกจากคุกมาก็แว่วข่าวไม่สู้ดี มีคนมากระซิบบอกแกว่าเมียเขาคือนางเลื่อนน่ะที่อายุสี่สิบกว่าๆเนี่ยแอบปันใจให้ชายอื่นในระหว่างที่เขาติดตาราง ชายอื่นคนนั้นไม่ใช่ใครคนบ้านใกล้เรือนเคียงที่เป็นพ่อม่ายมานานปี ทีแรกเขาโกรธแต่แล้วก็ตั้งสติได้สอบถามลูกๆว่ามันเป็นความจริงไหม ลูกๆก็พากันยืนยันว่าแม่ไม่เคยทำตัวอย่างนั้นชาวบ้านเข้าใจผิดกันไปเอง มันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่พ่อติดคุกเนี่ยคนข้างบ้านเขามาช่วยซ่อมหลังคาให้ ไม้กระดานบ้านผุเขาก็มาทำให้นั่นก็เพราะว่าแม่ไปวานเขามา ชาวบ้านก็คงจะเอาเรื่องเหล่านี้ไปลือกันเอง พอรู้เรื่องอย่างนั้นเขาก็ไม่พูดอะไร เขาออกมาจากคุกท่าทางเป็นคนดีใจเย็นลง พอไปเรียนรู้แล้วนี่ว่าคุกมันเป็นยังไง แต่แล้ววันหนึ่งเขาไปยิงสัตว์ไปล่าสัตว์เกิดการผิดพลาดไปกับเพื่อนสองคนแต่ดันไปยิงเพื่อนซะตายเลยเพราะความเข้าใจผิดว่าเพื่อนเป็นสัตว์ เขารู้ว่า ถ้าขืนอยู่ก็ติดคุกอีก ถึงไม่ได้ตั้งใจก็ตามมาเข็ดซะแล้วไอ้เรื่องติดคุกถูกจองจำนี่ก็เลยเผ่นหนีไม่ยอมให้ตำรวจจับได้อีก หนีหายไปเป็นปีๆ เสร็จแล้ววันหนึ่งเขาเกิดไปได้ข่าวจากใครไม่รู้ว่าเมียเขามีผัวใหม่ เขากลับมาเลยพร้อมปืนลูกซองจะมาฆ่าเมียคาดคั้นอย่างหนัก เมียไม่ได้ทำอย่างนั้นก็ไม่ยอมรับ เขาก็บังคับให้รับให้ได้ อยู่ๆเขาก็ยิงเมียเปรี้ยงแต่ลูกสองคนกลับรับเคราะห์แทนเพราะว่าเข้ามาขวางจะห้ามพ่อก็โดนปืนล้มกลิ้งกันไป ปรากฏว่าลูกสาวตายไปสองคนด้วย กระสุนปืนลูกซองที่เขาระเบิดออกไปอย่างบ้าคลั่ง ก็ตกใจกันหมดเนี่ยเขาเผ่นหนีทันทีเมียเขาก็ตะลึงทำอะไรไม่ถูก เสียลูกไปสองคนยังไม่พอ เขาหวนกลับมาลักยิงคนข้างบ้านที่หาว่าเป็นชู้กับเมียเขาอีกตายไปอีกคนนึงทั้งที่คนคนนี้ไม่ได้รู้อิโนอิเนอะไรด้วยเลย เขาทำบาปอย่างหนัก หนีไปหลบซ่อนในป่าเจ้าหน้าที่ก็ตามตัวล่าตัวเขาเพราะว่าถือว่าเป็นตัวอันตรายอย่างยิ่ง ตามไปจนเจอเขามีที่หลบซ่อนเป็นกระท่อมเล็กๆเขาก็ไม่ยอมให้จับ ยิงต่อสู้อุตลุด เสียงปืนนี่เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เขาคงจะรู้ว่าตัวเองจะต้องแพ้ถ้าไม่ตายก็ต้องถูกจับได้ ถูกจับได้คราวนี้เรื่องที่จะได้ออกมาเป็นอิสระอีกทีก็คงจะยาก เขาก็เลยตัดสินใจสู้ตาย แล้วก็จริงอย่างที่เขาต้องการนั่นแหละสู้แล้วก็โดนตำรวจยิงตายคากระท่อมสมใจ ตำรวจเขาค้นกระท่อมก็เห็นสภาพศพเขานอนกำปืนอยู่ จมกองเลือดในกระท่อมก็มีเสบียงอาหารพร้อมสรรพ ไปเจออึ่งย่างเสียบไม้ตากแห้งจำนวนหนึ่งเชื่อว่าเขาคงจะหาอึ่งมาทำเองหรือไม่ก็ไปซื้อจากชาวบ้านเอาไปตุนไว้ ผลกรรมที่เขาทำเอาไว้ทั้งหลายทั้งปวงมันก็ตามทันเขาแล้วด้วยจุดจบที่น่าสยดสยอง สงสารก็แต่ลูกๆของเขาต้องมาตายไปด้วยกระสุนปืนของผู้เป็นพ่ออย่างเขา ไม่ต้องถามเราว่าคนเป็นแม่จะเสียอกเสียใจขนาดไหนก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้ว นางรู้ว่าผัวโดนตำรวจยิงตายนี่ไม่ได้เสียน้ำตาให้สักหยด เพราะความเสียใจได้ให้ลูกสองคนไปหมดแล้ว ครอบครัวนี้หลังจากนายบัวตายแล้วก็มีความเป็นอยู่พอมีพอกิน ลูกๆที่เหลืออีกห้าคนบางคนแต่งงานบางคนไม่แต่งอยู่กับแม่จนมีอายุมากๆด้วยกัน ไม่เคยจะมั่งมีเงินทองกับเขาเลยทั้งที่แต่ละคนก็ไม่มีใครขี้เกียจนะ มันน่าแปลกพอทำมาหาเงินได้ก็มักจะมีการเจ็บป่วยกันขึ้นมาไม่แม่ก็ลูกคนใดคนหนึ่งเงินทองที่หาได้ก็มีอันหมดเปลืองไป ยายชมแกบอกว่า เอ่อเพราะว่าทำบาปทำกรรมเอาไว้ ฆ่าอึ่งก็เยอะมากมายมหาศาล แล้วคนเป็นพ่อก็ฆ่าสัตว์ต่างๆอีกมากมาย แถมฆ่าคนอีกต่างหาก ผลกรรมนั้นส่งมาถึงลูกๆและเมียของแกด้วย เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ฟังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ท่านผู้ฟังจำคุณลุงคนหนึ่งที่ทีวีเขาเคยนำเรื่องของคุณลุงคนนี้ออกอากาศนะครับ เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม ท่านอยู่ที่ อำเภอบ้านฉางนี่เองนะครับ เป็นคนพื้นเพที่ระยองนี่แหละ เป็นผู้ป่วยรายหนึ่งของแผนกจิตเวชโรงพยาบาลประจำจังหวัดแต่ว่าแกไม่ได้บ้าหรือว่ามีจิตใจวิปริตอะไร อาการของแกนะนายแพทย์บอกว่าเป็นโรคทางจิตเภทคือเกี่ยวกับระบบประสาทซึ่งใช้ควบคุมกลไก การทำงานของอวัยวะในร่างกายนะ บางคน มือเท้าสั่นหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวกระตุกหรือว่าอะไรอีกหลายกรณีที่เคยเห็นมานะครับ อันนี้เป็นจิตเภทเกี่ยวกับระบบประสาท ส่วนรายของคุณลุงคนนี้นะครับ แปลกมหัศจรรย์ที่ว่าแปลกก็คือลิ้นของแกจะแลบยื่นห้อยออกมาประมาณสองนิ้วอยู่ตลอดเวลา แม้แกจะพยายามบังคับให้มันกลับเข้าไปแต่ก็ลำบากลำบนเจ็บปวดทรมาน พูดจากับใครก็ลำบากมันจะห้อยออกมาอยู่อย่างนั้น สองสาม นาที แล้วก็จะหดเข้าไปเข้าไปได้ก็ไม่ถึงสามสิบนาทีจะค่อยๆแลบห้อยออกมาอีกสลับอยู่อย่างนั้น เป็นมานานนับสิบปีแล้ว ก่อนนี้ลูกหลานแกก็พยายามพาไปรักษาแต่ก็ไม่หายเพราะว่ารักษาไม่ถูกเฉพาะทางของโรคแล้วก็ยังไม่มีสื่อมวลชนด้านใดด้านหนึ่ง ไปประโคมข่าวแกก็เลยอยู่ไปตามเวรตามกรรมของแก จนกระทั่งปัจจุบันระบบสื่อสารมวลชนทันสมัย เรื่องราวของแกก็เลยถูกเปิดเผยออกมาให้เราได้รับรู้กัน คุณลุงคนนี้ได้รับการเยียวยารักษาแล้วในขณะนี้ด้วยแพทย์ทางจิตเวช นายแพทย์ที่ทำการรักษาชี้แจงว่าโรคแบบนี้จัดได้ว่าเป็นโรคทางระบบประสาทชนิดหนึ่ง เรียกว่าจิตเภทเป็นการเสื่อมของระบบประสาทที่ควบคุมอวัยวะในร่างกาย รายของคุณลุงนี่ประสาทของการควบคุมปากควบคุมลิ้นเสื่อม ไม่สามารถควบคุมได้ต้องใช้ยารักษาโรคแล้วก็บำบัดด้วยกายภาพ ถ้าไม่รักษาต่อไปลิ้นจะแข็งแล้วก็ไม่สามารถหุบปากได้อีกเลย นั่นเป็นคำวินิจฉัยของแพทย์ที่ให้การตรวจรักษา แต่ตัวของคุณลุงเองแกกลับบอกว่าที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะมันเกิดจากผลกรรมของแกต่างหากนะ อ้าวแล้วเรื่องมันเป็นยังไง คุณลุงเล่าให้ฟัง อ่าเล่าเนี่ยเล่าตอนที่ลิ้นแกหดกลับเข้าไปแต่ถ้าลิ้นมันออกมานี่แกจะพูดไม่ได้นะครับ แกเล่าให้ฟังว่าเมื่อตอนแกเป็นหนุ่มนั้นแกทะเลาะกับเพื่อนบ้านที่ไม่พอใจกันอยู่ก่อนหน้าแล้ว เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ชิดติดกันก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดา มีอยู่ครั้งหนึ่งเกิดทะเลาะกันอย่างรุนแรง คุณลุงนี่โกรธจัดแต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นลงไม้ลงมือเพราะว่าคู่กรณีเป็นผู้หญิงข้อสำคัญแถมปากร้ายด้วยนะคุณลุงเป็นผู้ชายก็เถียงสู้ผู้หญิงไม่ได้ก็ผูกใจเจ็บคิดหาทางแก้แค้นตลอดเวลา จนกระทั่งวันหนึ่ง สุนัขที่ผู้หญิงเพื่อนบ้านคู่กรณีนี้เขาเลี้ยงไว้สองตัว แอบเข้ามาในบ้านคุณลุงขณะที่เจ้าของเขาไม่อยู่ตัวหนึ่งก็วิ่งไล่กัดไล่เห่าลูกชายคนเล็กของแกที่กำลังวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน เด็กก็ตกใจแหกปากร้องไห้จ้าเลย คุณลุงเห็นเหตุการณ์ด้วยความโมโหบวกกับการผูกใจเจ็บเจ้าของสุนัขอยู่แล้ว แกก็คว้าไม้พอเหมาะมือที่อยู่ใกล้ๆหวดเจ้าสุนัขตัวนั้นทันที อีกตัวเห็นพวกโดนตีก็ส่งเสียงเห่ากันโชคใส่ตามี ทีนี้เลยโดนตีทั้งสองตัวเลย เจ้าสุนัขทั้งสองไม่ใช่ตัวใหญ่โตอะไรมันเป็น สุนัขฝรั่งตัวไม่โต เพราะฉะนั้นก็เลยโดนตีอย่างหมดทางสู้ทั้งสองก็นอนชักดิ้นชักงอเลือดท่วมตัวได้สักครู่ก็ขาดใจตาย จากนั้นลุงก็ลากซากสุนัขทั้งสองตัวไปทิ้ง เหตุการณ์ครั้งนั้นมีแต่คนในบ้านลุงเท่านั้นที่รู้เห็นคนอื่นไม่มีใครรู้เรื่องเลย เรื่องนี้จบลงโดยเจ้าของสุนัขเขาออกตามหาสุนัขของตัวไม่เจอ ก็เลยด่ากราดคนแถวนั้นอยู่หลายวันกว่าจะสงบ คุณลุงก็ทำเงียบเฉยไม่โต้ตอบเพราะว่าแค้นของตัวได้ชำระแล้ว ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปแต่ภาพอย่างหนึ่งที่มันยังฝังอยู่ในหัวสมองของคุณลุง ยังคงวนเวียนหลอกหลอนอยู่เสมอ ก็คือภาพของสุนัขทั้งสองที่มันดิ้นทุรนทุรายอย่างทรมานก่อนสิ้นใจตาย มันเป็นครั้งเดียวในชีวิตของแกที่ทำบาปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครั้งเดียวจริงๆอ่าแกสบถสาบาน แล้วทำไมมันถึงมาเกี่ยวกับลิ้นที่ห้อยออกมาอย่างนั้นอ่ะอ่าลุงแก บอกว่า เกี่ยวเพราะเจ้าสุนัขสองตัวนั้นมันตาย ในสภาพที่ลิ้นมันห้อยออกมาพร้อมกับเลือดหยดแมะแมะอยู่อย่างเนี้ย นี่ท่านผู้ฟังลองช่วยกันวิเคราะห์วิจารณาพิจารณาดูสิครับว่าสิ่งที่คุณลุงเป็นอยู่ตอนนี้มันเกิดจากโรคที่เรียกกันว่าจิตเภทตามที่นายแพทย์กำลังรักษา อยู่เวลานี้แล้วก็เริ่มดีขึ้นจากยาแล้วก็ทำกายภาพบำบัด หรือว่าเกิดจากผลกรรมที่แกทำไว้กับสุนัขสองตัวนั้นจนลิ้นห้อยคล้ายสุนัขที่ครวญครางจน ขาดใจตายในสภาพลิ้นห้อยอย่างนั้น ทุกวันนี้คุณลุงเข้าวัดทำบุญเป็นประจำ จากเงินที่แกออกเดินเรี่ยไรชาวบ้านซึ่งก็ได้คนละนิดคนละหน่อยทุกคนก็เต็มใจช่วยเพราะว่าสงสาร และอาการทรมานของแกก็เริ่มดีขึ้นก็อาจจะเกิดจากการสร้างบุญของแกก็อาจจะเป็นได้ ถึงแม้ว่าจะไม่หายเป็นปกติแต่ก็ยังดีที่ทุเลาขึ้นบ้างแล้วแม่ช่างเป็นกรรมที่พิสดารเหลือเกินนะครับท่านผู้ฟัง มาถึงเรื่องแปลกๆเรื่องสุดท้ายท่านผู้ฟัง ที่สระแก้วครับ ลูกที่ไม่รักพ่อเนี่ยคนเนี้ยชื่อในเหว่าวอ่า ตัวผอมสูงผิวคล้ำเดินโยงโยงโยงไม่คบหาใครชอบไปไหนมาไหนคนเดียว ไม่ชอบสาวๆชอบแม่ไม้อ่าแล้วต้องมีสตังค์ด้วยนะเพราะว่าในเหว่าวคนนี้ไม่ชอบทำงานทำการอะไร ทีนี้ตอนหลังนี่ไปได้แม่ไม้คนหนึ่งเป็นเมียชื่อนางสมจิต นางสมจิตนี่มีผัวมาแล้วสามคน ไอ้ว่าวนี่คนที่สี่ อ่า นางสมจิตมีเงินพอสมควรนาไร่ก็มีหลายแปลง ทีนี้การที่ลูกชายไปได้นางสมจิตเป็นเมียนี่นายแสวงพ่อไอ้ว่าวไม่ชอบใจเอาซะเลย เพราะแกเกลียดนางสมจิตมานานแล้วผู้หญิงคนนี้เคยกล่าวหาว่าแกจะปล้ำเอาทำเมียทำให้แกเสียชื่อและเสียเงินไปหลายหมื่น แกก็เลยยื่นคำขาดให้ลูกชายเลิก แต่ไอ้ว่าวกลับพูดบอกว่ามันเรื่องของผมพ่อไม่เกี่ยว นายแสวงทำทุกวิถีทางไม่ให้ลูกชายไปยุ่งกับแม่ไม้ห้ามไม่ฟังก็จับมันขังว่ายิ่งทำให้มันโกรธหนักอ่า หนักเข้าโดนจับโกนหัวหัวโล้นแล้วจะได้ไม่กล้าไปหาผู้หญิงแต่มันก็ไป ก็ทำให้นายแสวงเสียใจมากบ่นกับนางเล็กว่าอยากตายว่าอย่างนั้น วันหนึ่งแกก็กินยาหัวกะโหลกไขว้เข้าไปตั้งขวดคนแตกตื่นกัน ตอนนั้นนางเล็กร้องไห้โฮโฮขอให้เพื่อนบ้านช่วยพาผัวส่งโรงพยาบาล มีคนไปตะโกนบอกไอ้ว่าวที่บ้านนางสมจิตบอกไอ้ว่าวไอ้ว่าวพ่อมึงกินยาตาย เหรอตายยังอ่ะอ้าวทำไมเอ็งพูดอย่างนั้นก็จะพูดอย่างเงี้ยเอ็งพูดนี่มันฟังไม่ได้นะว่าได้ไม่ได้ก็ต้องฟัง พ่อเอ็งนะก็พ่อนะทำผมเจ็บแสบถึงขนาดเนี้ย เขารักเอ็งเขาห่วงเอ็งเขาถึงได้ทำอย่างนั้นผมมีเมียแล้วเป็นยังไงใครๆเขาก็มีกันอ่ะ อ่าแล้วทำไมมากันนะผมอ่ะเอ็งก็รู้ว่าเพราะอะไรผมไม่สนอ่ะก็ตามใจเอ็ง นี่ข้ามาบอกให้เอ็งรู้เท่านั้นว่าพ่อเอ็งจะเป็นเป็นตายเท่ากันแล้วน่าจะไปดูกันหน่อยแกอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวคิดดูกัน ปรากฏมันไม่ไปเยี่ยมพ่อมันนะ พ่อตายตอนใกล้ค่ำ อ่า ได้ยินคนพูดกันแต่มันก็ไม่ไปไม่ได้ไปดูศพพ่อมันแต่ประการใด เขาเอาศพมาวัดก็ไม่ไปคนแถวบ้านได้ยินนางสมจิตพูดเสียงดังบอกว่าตายซะได้ก็ดีอยู่ก็ยุ่งผัวเมียเขาจะมีความสุขกันมากก็ชอบมายุ่มย่ามเสือกไม่เข้าเรื่องไอ้แก ตกดึกหมาที่บ้านนางสมจิตหอนโหยหวนไฟฟ้าก็ดับ มีเสียงคนเดินขึ้นมาบนบ้านตึงตังตึงตังนางสมจิตกับไอ้ว่าวมองไม่เห็นตัวไฟฉายส่องก็ไม่เห็นพากันกลัว ก็ช่วยกันตะโกนด่าเอาเสียงเข้าข่ม เสียงเดินก้าวตึงตึงมาหยุดข้างมุ้งที่นอนกันอยู่อยู่ๆมุ้งก็ถูกเปิดตลบขึ้นแล้วก็โดนกระชากขาดกระจุยปลิวไปตกอยู่ไม่ไกล แล้วอยู่ๆที่ใบหน้านางสมจิตก็มีเสียงดังฉาดหน้าหน้าหันไปเลยต่อมาก็ที่หน้าเจ้าว่าวฉาดใหญ่เหมือนกันหน้าหันไปอีกทาง นางสมจิตก็โกรธแค้นส่งเสียงด่าแล้วก็ลุกขึ้นโดนอีกฉาดนึงล้มตึงเลยทีนี้หงายท้อง ไอ้ว่าวเข้าไปประคองร้องด่าบางก็โดนตบปากซะเลือดกลบไปหมด นางสมจิตก็บอกไอ้ว่าวบอกพ่อเองอะไรไอ้ว่าวต้องผีพ่อเองแน่ๆเลย นางสมจิตบอกไอ้ว่าวก็กลด่าพ่อเสียงขมเลย ไม่ทันเลิกด่าอยู่ๆตู้ใส่ของที่ตั้งอยู่ชิดข้างขวาก็ล้มลงมากระจกแตกกระจายข้าวของในตู้เสียหายหมด ทีแรกนางสมจิตก็ด่าด่าด่า ตู้เล็กอีกใบก็โค่นลงมาด่าอีกโอ่งน้ำอยู่ดีๆก็แตกน้ำทะลักออกมาเปียกพื้นกระดานนองไปหมดทีนี้นางสมจิตปิดปากเงียบเลย พอหยุดด่าก็ไม่มีอะไรเสียหาย แต่ก็ทำเอานางสมจิตไม่กล้าพูดอะไรได้แต่นิ่งเงียบแล้วหมาที่หอนอยู่ค่อยๆซาเสียงหอนไป พอเช้านางสมจิตกับไอ้ว่าวก็พาไปที่วัดไปจุดธูปกราบขอขมาศพนายแสวง หน้าแปลกมากพอขอขมาแล้วทั้งคู่เงยหน้ามอง ก็เห็นร่างเป็นเงาลางๆของนายแสวงยืนอยู่หน้ารูปถ่าย ร่างผอมสูงน่าจะเป็นคนอื่นไปไม่ได้ไอ้ว่าวมันจำพ่อมันได้ดีอ่าถึงขนาดมันอุทานออกมาเออนั่นพ่อนี่แต่ว่านางสมจิตนะพูดไม่ออก แต่ว่าหลังจากวันนั้นมาคือหลังจากที่ขอสมาลาโทษกันแล้วเนี่ย วิญญาณ นายแสวงก็หายไป ก่อนจากกันวันนี้ครับขออ้างเอาพุทธภาษิตที่ว่าสัพพังเพทะปริยันตังเอวังมัจจานะชีวิตังแปลว่า ชีวิตของสัตว์เหมือนภาชนะดินซึ่งล้วนมีความสลายเป็นที่สุด ภาชนะแห่งดินสิ้นทั้งนั้นไม่นานวันต้องแยกแตกสลาย ชีวิตสัตว์ทั้งนั้นก็พลันตาย แตกทำลายเหมือนกันเช่นนั้นแล อนิจจังสังขารคือบ้านโรคมีทุกโศกเสื่อมทรามตามกระแส พระไตรลักษณ์ผลักดันให้ผันแปรไม่เที่ยงแท้แตกดับไปลับตา สวัสดีครับ